สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับ ทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลครับผม เอาเจอกันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีลงทุกวันบ้างนะครับ มีเว้นบ้างก็เนื่องจากสถานการณ์เนาะนะมันอยู่ในช่วงของตลาดนักเตะ อยู่ในช่วงของโปรแกรมอุ่นเครื่องนะครับ อ่ะก่อนที่จะไปคุยกันถึงหัวข้อที่เตรียมมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดนักเตะนะครับ มุมมองของเด็กหงส์อย่างผมที่มองปีศาจแดงนะครับ หลังอุ่นเครื่องชนะรวด สาม นัด แล้วก็นะครับมองไปถึงว่าฤดูกาลนี้นะครับ โอ้โห top six เนี่ย บันเทิง <laughs> top six เนี่ยบันเทิงนะครับ กลุ่ม top six เนี่ยลุ้นกันมันแน่นอนดุเดือดดุเดือดดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอนนะ อ่ะก็ อันดับแรกนะครับก็ต้องไปอัปเดตโปรแกรมของลิเวอร์พูลกันนะครับ แฟนลิเวอร์พูลหลายท่านทราบแล้ว บางท่านอาจจะมัวแต่ทำงานนะครับ ก็อัปเดตให้ทราบนะครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะครับ คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เที่ยงคืน สิบห้า นาทีนะครับลิเวอร์พูลจะ ลงอุ่นเครื่องกับไลป์ซิกนะครับ ก่อนที่วันที่ ยี่สิบห้า ก็จะอุ่นเครื่องกับ เอ่อซาลซ์บวกนะครับ ก่อนที่จะเล่น Community Shield กับแมนซิตี้วันที่ สามสิบห้า ทุ่มที่ King Power นะครับ นี่คือ สาม โปรแกรมหลักๆนะครับในช่วง pre-season นี้ หลังจากจบ Community Shield กับ City ก็มีอุ่นเครื่องอีกนัดหนึ่งกับ Strasbourg นะครับ คืนวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็จะเปิดฤดูกาลกับฟูแล่มนะครับ วันที่ หก สิงหาตอน หกโมงครึ่งนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของเมืองไทย นี่คือโปรแกรมของ Liver นะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีอะไรมาแทรกก็ตามนี้เนาะ ทีนี้ไปคุยถึงหัวข้อกันนะครับ หลักใหญ่ใจความเลยก็อย่างเช่นเรื่องของลิเวอร์พูลก่อนนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาก็มีการปล่อยโอริกี้มินามิโนะนะครับ แต่คนที่ได้เงินเนี่ยก็มีมินามิโนะกับมาเน่นะครับได้เงินแล้วก็นี่มีเนโควิลเลียมส์แล้วก็ล่าสุดก็เป็นเบนเดวิสเบนเดวิสเบนเดวิสนะครับกองหลัง ที่ไปซื้อมาตั้งแต่ฤดูกาลนู้นที่ลิเวอร์พูลกองหลังเจ็บเยอะๆนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้สุดท้าย ลิเวอร์พูลก็ตกลงปล่อยให้กับ Glasgow Rangers นะครับสามล้านปอนด์รู้สึกจะมี add-on อีก หนึ่ง ล้านปอนด์ด้วยนะครับอ่ะก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางที่เหลือนะครับ เอ่อส่วนดีลอื่นๆที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็อย่างเช่นเปาโลดิบาล่านะครับ อันนี้เด็กหงหรือว่าทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกก็เลิกมโนกันได้แล้วนะครับ ล่าสุดนี้น่าจะจบที่ อาร์ เอส Roma นะครับ ไปอยู่กับเฮียมูโชเซ่มูรินโญ่ อ่าแล้วก็มีซินเซนโก้นะครับแบ็กซ้ายของซิตี้เนี่ยก็น่าจะไป อยู่กับ ลูกพี่เก่านะครับใช้ลูกพี่เก่าคงไม่ผิดนะครับเพราะว่ามิเกลอาร์เตต้าก็เคยเป็นมือขวาของเป๊ปมาก่อนก่อนที่จะโยกไปคุมทัพปืนใหญ่นะครับเพราะนั้นก็ ไปอยู่กับอาร์เตต้าก็น่าจะมีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงมากขึ้นสำหรับซินเชนโก้นะครับส่วนซิตี้ก็ เปิดเขาเรียกว่าอะไรเปิดกลางตำรานะครับในการลุยเพื่อที่จะซื้อมาร์ชคูคูริยาจาก ไบรตันแอนด์โฮฟเบียน อย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะมาทดแทนการหายไปของซินเชนโก้เพื่อลุยศึกฤดูกาลหน้า นะครับส่วนดีลก่อนหน้านั้นน่าจะเป็นสัปดาห์แล้วนะครับผมไม่ได้มีเวลา พูดถึงเลยก็คือการที่เชลซีไปสอยคูลิบาลี่มานะครับก่อนหน้านั้นคือ มันมีโอกาสที่จะโดนซิตี้ปาดเหมือนกันแต่ไปไปมาๆแล้วเนี่ยก็เป็นทางด้านของเชลซีที่เอาคูลิบาลี่ไปครองแล้วก็ลงซ้อมกับทีมแล้วนะครับส่วนดีลอื่นๆใหญ่ๆก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็ไปบาร์ซ่านะครับแมตต์ไทเดลิกเซนเตอร์แบ็กชาวเนเธอร์แลนด์ ก็ย้ายจากยูเว่ไปบาเยิร์นนะครับก็ถือว่าทีมใหญ่ๆเนี่ยเคลื่อนตัวได้น่ากลัวและก็อันตรายกันหลายทีมนะครับโดยเฉพาะเสือใต้เนี่ย แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกผมว่าคือแน่นอนแหละบอลรับการพนันที่ถูกกฎหมายก็คงจะยกให้กับซิตี้เป็นเต็งหนึ่งแต่ผมมองว่าฤดูกาลที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยบาเยิร์นน่ากลัวนะครับในถ้วย ยู ซี แอล น่ากลัวกว่ามาดริดกว่าปารีสกว่าบาร์ซ่าแน่นอน นะผมให้ คะแนนสำหรับผมนะครับความรู้สึกตัวเต็งของ ยู ซี แอล ปีปีที่กำลังจะมาเนี่ย ผมให้บาเยิร์นกับแมนซีเนี่ยน่าจะคู่ขี้สูสีกันมากกับการเสริมทัพนะครับน่ากลัวทั้งคู่น่ากลัวทั้งคู่นะครับ เอ่อทีนี้นะครับนอกจากตลาดนักเตะก็เอาประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะครับส่วนลิเวอร์พูลก็อย่างที่ผมบอกนะครับมันเป็นการเจรจาอย่างจูดบิลลิงแฮมเนี่ยแม้ว่า ผู้สื่อข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับก็รายงานกันไปหมดแล้วว่าน่าจะมีการเจรจากับจูดบิลลิงแฮมแต่มันมันเป็นการเจรจาเพื่ออนาคตอาจจะเป็นช่วงตลาดหน้าหนาวหรือจะเป็นซัมเมอร์ซัมเมอร์หน้านะครับมันคงไม่ใช่ตลาดนี้แน่นอนอย่างตัวที่ปล่อยออกไปของลิเวอร์พูลล่าสุดที่ผมบอกเมื่อกี้คือเบนเดวิสเป็นกองหลังซึ่งก็ไม่ได้มีที่ลงอยู่แล้วนะครับขายมาได้เงิน สามสี่ ล้านปอนด์ก็ happy แล้วนะครับ คุณพี่ธีรทรสวัสดีด้วยอ่าน้องน้องโมทีนะสวัสดีทางเพจด้วยนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เจอกันทางเพจทาง ทางนี้แหละทางเพจ Facebook กับ YouTube นี่แหละเพราะว่าเดี๋ยวจะไลฟ์ภาคนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องแต่มันดึกหน่อยเที่ยงคืนสิบห้านาที อ่ะทีนี้ไปดูเรื่องของ เอ่อประเด็นที่ผมขึ้นเอาไว้นะครับก็คือความรู้สึกนะครับหลังจากไล่ตลาดนักเตะมาเมื่อสักครู่นะครับเราจะสังเกตเห็นว่า ฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนะครับ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยโอ้โหทีม top six ในพรีเมียร์ลีกน่ากลัวนะครับน่ากลัวคือการเสริมทัพ นะการเสริมทัพอ่ะเอาอันดับแรกก่อนแมนซิตี้นี่ไม่ต้องไปพูดถึงและได้จอมมารบูมา ได้ ใครมาอีก โอ้นึกชื่อไม่ออกแต่หลายคน สองสาม คนแล้วเดี๋ยวกำลังจะเทียวไล่เทียวคือแบ็กซ้ายคูคูริยามาอีก นะครับ ก็แน่นอนเป็นตัวเต็งไปลิเวอร์พูล นะครับปิดดีลใหญ่อย่างดาวินนูนเยสมานะครับฟาบิโอคาวันโยคาวินแรมซี่มา ก็ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับถือว่าไม่ธรรมดาเซนเตอร์ฮาฟยังอยู่กันครบ ตัวหลักๆก็คงจะมีแค่แอบเสียดายมาเน่แต่ก็นั่นแหละครับชีวิตมันก็ต้องสู้กันต่อไปนะ ส่วนเชลซีนะครับอันดับสามในลีกล่าสุดก็เริ่มที่จะขยับแล้วแม้ว่าจะขยับช้าการที่เชลซีขยับช้าเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรหรอกครับมันสืบเนื่องมาจากการที่มีการ เอ่อเปลี่ยนเจ้าของใหม่นะครับเนื่องจากเสี่ยหมีนี่มีประเด็นเรื่องของสงครามนะครับก็โดนทางการของอังกฤษคว่ำบาตรแล้วต้องยอมที่จะ สละทีมไปแล้วก็ได้เจ้าของใหม่มาเป็นท็อตโบลี่กับกลุ่มทุนนะครับก็มาเซ็นสัญญาเอาแล้วเสร็จในในช่วงเดือน มิถุนายนนะครับมันก็เลยทำให้เชลซีเนี่ยลุยตลาดซัมเมอร์ช้ากว่าเพื่อน แต่การช้าของเชลซีก็ไม่ธรรมดาครับดาฮีมสเตอร์ลิงจากเชลซีคูลิบาลีจากนาโปลีใช่ไหมได้มาแล้ว แล้วตอนนี้ก็กำลัง เสริมทัพเดินหน้าเสริมทัพกันอย่างต่อเนื่องเพราะนั้นเชลซีก็ ประมาทไม่ได้นะครับทูเคิล เคยพาทีมเป็นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกแล้วเคยมีประสบการณ์กับทีมมาแล้ว นะครับแล้วมีหนำซ้ำนะครับสเปอร์ ทีมอันดับสี่ล่าสุดก็มีการเตรียมทีมเรียกว่าคือนอกจากสเปอร์เสริมทัพน่ากลัวแล้วเนี่ยมันทำให้พรีเมียร์ลีกเนี่ย น่าติดตามแล้วก็ดูจะดูเดือดมากยิ่งขึ้นแล้วมีหนำซ้ำก็อาจจะทำให้สเปอร์เนี่ยนะครับเป็นทีมม้ามืดในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้นะครับครั้งหนึ่งในยุคของโปเชติโนสเปอร์ก็เคยเข้าชิงมาแล้วกับกับลิเวอร์พูลแล้วแพ้ไป นะครับก่อนที่ตอนนี้ได้คอนเต้มาคุมทัพ แล้วก็มีการปฏิปต่อต่อจิ๊กซอว์รักษาตัวหลักเอาไว้ได้นะครับไปเสริมอีวานเปริซิตมาหลายๆคน นะครับก็น่าจะทำให้สเปอร์ดูแข็งแกร่งขึ้น นะครับดูแข็งแกร่งขึ้นในมุมนี้ ส่วนแมนยูนะครับส่วนแมนยู ได้ ถ้าพูดถึงในกลุ่ม top six แมนยูเป็นทีมเดียวที่เปลี่ยนผู้จัดการทีมนะครับก็ได้เอริกเทนฮากมานะครับแล้วก็ตัวนักเตะตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ big deal ใหญ่ๆมากแต่ผมเชื่อว่าแฟนแมนยูหลายคนเดี๋ยวจะพูดทิ้งท้ายกับมุมมองของเด็กหงอย่างผมมอง เอ่อเกมอุ่นเครื่องของแมนยูเนี่ยว่ามันมีแนวโน้มที่จะไปในทิศทางใดนะครับ ก็น่าน่าน่าติดตามน่าติดตามสำหรับโรนัลโดเนี่ยรู้สึกจะยังไม่จบนะครับข่าวเมื่อวานผมเห็นแวบๆ พี พี ที วี ลงข่าวไปก็เหมือนประมาณว่าโรนัลโดเนี่ยไปอ่อยไปอ่อยซิเมโอเน่นะครับบอกว่าให้ดึงไปร่วมทีมทัพตราหมีแอตเลติโกมาดริดหน่อยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเชื่อได้ขนาดไหนเพราะว่าโดอยู่กับมาดริดมาอย่างยาวนานแล้วจะย้ายไปทีมที่แบบตายไม่เผาผีกันอย่างแอตมาดริดเนี่ยมันดู มันดูเป็นไปได้หรือเปล่านะครับอ้าวก็เดี๋ยวรอติดตามกัน เนาะแต่ใจผมก็เคยทำคลิปไปแล้วว่าผมก็อยากให้เชลซีดึงโดไปอ่ะอยากให้โดอยู่ในพรีเมียร์ลีกเพื่อที่มันจะได้ เอ่อเรียกเรตติ้งการติดตามการลุ้นการเชียร์นะครับในกลุ่ม top six หัวตารางลุ้นแชมป์เนี่ยมันจะได้เมามันมีประเด็นให้เรามาวิเคราะห์มาพูดถึงกันอยู่เรื่อยๆนะครับอ่าก็เดี๋ยวรอติดตามนะ เอ่อแมนยูก็ได้ใครมาได้ แบ็กซ้ายเนาะคนหนึ่งนะครับได้แบ็กซ้ายมาคนหนึ่ง ดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็คงได้รับโอกาสมากขึ้นได้ คริสเตียนอีริกเซนมานะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยอย่างอองโตนี่มาเซียก็ถือว่ามาจุติใหม่เพราะว่าปล่อยให้เซบีย่ายืมตัวไปนะครับกลับมาก็ฟอร์มดีนะยิงประตูได้แทบจะตลอดเลยตั้งแต่เกมแรกที่ดวลกับลิเวอร์พูลที่ที่กรุงเทพแล้ว นะครับ ส่วนอาร์เซนอลก็เรื่อยๆนะครับเป็นทีมที่ กำลังเปลี่ยนถ่ายมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับชุด young blood ของอาร์เตต้าที่ผสมผสานระหว่างตัวเก๋ากับตัวดาวรุ่ง ก็น่าสนใจน่าติดตามนะครับ ความ ประสบการณ์มีมากขึ้นหลังจากปีที่แล้วเนี่ย บางช่วงนะครับมีคะแนนไล่หลังเชลซีอันดับสามมีลุ้นถึงอันดับสามบางช่วงนะครับแต่สุดท้ายก็ทนแรงเสียดทานไม่ไหวอันนี้ก็หลุดโค้งไปแล้วก็ยังดีที่จบอันดับห้าได้ นะครับเพราะฉะนั้น ฤดูกาลนี้เด็กๆของอาร์เตต้าก็น่าจะได้ประสบการณ์มากขึ้นได้กาเบรียลเคซุสมาเติมเต็มได้ซินเชนโก้นะครับสองนักเตะจากแมนซิ มาผนึกกำลังร่วมกับพวกที่โดดเด่นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับบุกโยซาก้าพวกนี้ก็น่าจะโอเคไหนจะมีโอเดนการ์ดมี เออใครอีกล่ะดาวรุ่งเนาะหลายคนน่าติดตามอาร์เซนอลเนี่ยแฟนปืนใหญ่ก็น่าลุ้นเชียร์สนุก นะครับ อ่ะทีนี้ ในมุมมองของเด็กหงอย่างผมเนี่ยนะครับมองแมนยูยังไงกับเกมอุ่นเครื่องยอมรับตามตรงว่าเกมที่แมนยูถล่มลิเวอร์พูลที่ราชมังไปเนี่ย เรายังประเมินอะไรไม่ได้มากนะครับแต่หลังจากที่ เมื่อวานนะครับแมนยูอุ่นเครื่องชนะคริสตัลพาเลซอีกสามประตูต่อหนึ่ง ก็ทำให้รู้สึกว่านะครับสิ่งที่เราเห็น จากเกมราชมังเกมกับลิเวอร์พูลที่ราชมังเนี่ยผมพูดไปแล้วว่า แมนยูมีความ กระตือรือร้น มีความกระหายในชัยชนะ และมีการจัดทัพแบบ เอาจริงเอาจัง อันดับแรกแน่นอนครับเอริกเทนฮากต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเตะตัวเองและสร้างความเชื่อมั่นให้กับแฟนปีศาจแดงว่าฉันจะเป็นผู้มากอบกู้ Red Devil ซึ่งพอผ่านเกมกับลิเวอร์พูลเสร็จเราก็เห็นเราก็อาจจะพอพูดอย่างที่ผมเคยแสดงความคิดเห็นไปว่าอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าลิเวอร์พูลจัดตัวแบบนั้น แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วก็แมนยูก็ดีกว่า นะครับเกมที่สองกับเมลเบิร์นแม้ว่าจะโดนนำก่อนแต่ก็ยิงรัวแซงชนะไป สี่หนึ่ง แล้วล่าสุดกับพาเลส แม้ว่าจะเสียประตูแต่ก็ยิงได้ถึงสามลูก โดยเฉพาะอองโตนี่มาซิยาลนะครับการเล่นโดยไม่มีโรนัลโด ผมก็ไม่แน่ใจว่าแฟนแมนยูคิดยังไงนะ ส่วนตัวผมก็มองได้สองมุม มุมหนึ่งคือโรนัลโดอยู่ในสนามก็สามารถจบสกอร์ได้ ไม่ว่าจะมีเพื่อนเปิดป้อนหรือชงเองกินเอง ก็จนเป็นรองดาวซัลโวในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ล่าสุดฤดูกาลนี้เหมือนเจ้าตัวไม่ไม่ปรารถนาที่จะอยู่สานฝันต่อ อยากจะออกไปหาความท้าทายหรือเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบได้ ก็อาจจะเป็นข้อดีตรงที่อาจจะทำให้บรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่ง เราจะสังเกตได้ว่าก่อนโดโดจะมานี่บรูโน่เฉิดฉายมาก แต่พอโดมากลายเป็นว่าฟอร์มของบรูโน่ดู drop ๆลงไป อาจจะเป็นเพราะว่าเออ ก็เป็นรุ่นพี่ในทีมชาติโปรตุเกสด้วยนะครับ ก็เลยทำให้การแสดงพลังของบรูโน่ เฟร์นันเดสมันไม่เต็ม max นะมันไม่เหมือนก่อนที่โดจะมานะครับ อันนี้เราก็มองได้อีกมุม และที่สำคัญอาจจะทำให้ เอริกเทนฮากเมื่อได้เอริกเซนมาเนี่ยนะครับการจัดทัพในแดนกลางอาจจะมีการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรยืดหยุ่นนะเล่นได้หลายระบบ สี่ สาม สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สอง สี่ สอง อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่เทนฮากจะชอบเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าแอบแอบดีใจแทนแมนยูด้วย แฟนๆปีศาจแดงด้วยก็คือเรื่องของระบบการเล่น ความกระตือรือร้นความกระหาย ซึ่งตรงนี้แหละครับเราก็ต้องหวังว่าโอเค นี่คือการอุ่นเครื่อง แต่ถ้าเทนฮากใส่ทัศนคติแบบเนี้ยการเล่นแบบเนี้ย ลงไปในเกมตั้งแต่นัดเปิดฤดูกาล แล้วในพรีเมียร์ลีกแล้วนักเตะแมนยูตอบสนองต่อ ความต้องการของเทนฮากได้ ผมว่าแมนยูก็ ยังเป็นทีมที่น่ากลัวอยู่ดีนะครับ อันนี้ด้วยความเคารพพูดจากความรู้สึก ในก้นบึ้งนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าฉันจะต้องมาออกตรงออกตัวอะไรนะครับอ่ะ นั่นคือเรื่องหนึ่ง แต่ถามว่ามุมมองดีๆที่ผมมองแมนยูตอนนี้โอเค คือรูปแบบการเล่นความกระหาย คือการเข้าทำที่มันมีระบบระเบียบ มันไม่ได้มั่วซั่วอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นคือคำที่ชื่นชม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมแอบแอบกังวลนะครับ แฟนแมนยูที่ฟังผมมาถึงตรงนี้ อยากจะร่วมกันแสดงความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอได้ ก็คือเรื่องของมิดฟิลด์ตัวตัดเกมแม็กเฟรดพอไหมกับการยืนระยะของปีศาจแดง นะครับ พอไหมนะครับ ในพรีเมียร์ลีก ในยูโรปาลีก แล้วก็ฟุตบอลถ้วย คาราบาวครับ เอฟเอครับ พอไหมในฤดูกาลหน้าที่ จะยืนระยะด้วยมิดฟิลด์ตัวตัดเกมที่มีชื่อว่าแม็ก โทมิเน่กับเฟร็ด อย่าลืมนะครับ มาติชออกไปแล้ว คนที่จะมาสลับสับเปลี่ยนออกไปแล้ว นะครับ ใครจะขยับมาเล่น หรือจะมีดีลซื้อตัวใครเข้ามาแฟรงกี้เดยองก็ดูเงียบๆไปแล้วข่าวแฟรงกี้เดยอง นะครับ แต่ว่าตลาดก็ยังนู่นแหละครับ ยาวไปถึงหนึ่งกันยายนนะ ยังเหลืออีกเดือนกว่าๆก็ยังได้ลุ้นสำหรับแฟนปีศาจแดง แต่แน่นอนครับนักเตะที่มาใหม่ ก็ต้องดูว่าระดับไหน แล้วมาแล้วจะมาช่วงไหน มาทันที่จะเตรียมทีมไหมเปิดซีซั่นไหม เพราะฤดูกาลก็กำลังจะเปิดในต้นเดือนหน้านี้แล้ว เหลือเวลาอีกไม่ถึง ไม่เท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะถ้ามาช้าแล้วปรับตัวปรับตัวช้าด้วย ปรับตัวไม่ได้ด้วยจะยิ่งยาวเหมือนซานโชเหมือน เอ่อใครแหละนักเตะใหม่ที่ย้ายมาแล้วมันปรับตัวไม่ได้ หรือปรับตัวช้าเนี่ยมันจะทำให้ งานของเอริกเทนฮากนั้นยากขึ้นก็ตอนนี้มองแค่จุดเดียวถามว่าทำไมผมมองจุดเดียวทำไมไม่มองถึงกองหลังด้วยก็เท่าที่ดูแนวโน้มเกมรับของแมนยูดูเล่นกันมีระบบระเบียบมากขึ้นเอาแค่อุ่นเครื่องสามนัดก่อนนะ นะครับไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายที่เล่นนัดล่าสุดก็ต้องชื่นชมนะครับชื่นชมในการกลับมาสร้างความเชื่อมั่นให้กับแฟนๆปีศาจแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาใครมาเปิดเพลงตรงนี้อีกเนาะส่วนเอริกไบยี่ก็เล่นดีตั้งแต่เกมกับลิเวอร์พูลแล้วนะครับส่วนวาราน วิกตอร์เดนเดเลฟเนี่ยก็ยังอยู่ในทีมนะครับยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาอะไรใครเข้ามาใหม่ในในชุดกองหลังนะแบ็กซ้ายก็ได้ คนใหม่เข้ามานะครับมาเลเซียอ่าได้ได้เข้ามา ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแบ็กขวาก็มีวันบิชาก้ามีดิโกดาโลเนาะถ้าเทนฮากผมว่าทั้งสองคนมีความสามารถครับทั้งดาโลทั้งทั้งทั้งเอ่อวันบิชาก้ามันมีความสามารถแต่ว่า ผู้จัดการทีมจะทำยังไงให้นักเตะดึงศักยภาพของนักเตะออกมาให้ให้ได้โดดเด่นเหมือนที่ช่วงพีคๆของเขานะครับไม่ใช่เล่นแบบขาดความมั่นใจในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกทีมวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับกับ ทัศนะแบบบ้านๆนะครับโดยพ่ออุ้ม Football Life ครับท่านใดที่เชียร์ทีมไหนอยากจะให้แอดมินแสดงความเห็นเรื่องใดนะครับแลกเปลี่ยนทัศนะกันแบบเพื่อนพ้องน้องพี่ก็คอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ฝากเอาไว้ด้วยนะครับทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube พ่ออุ้ม Football Life ครับทิ้งท้ายครับท่านใดที่ต้องการ จะสนับสนุนช่องนะครับก็เพียงแค่ อุดหนุนสินค้าของทางช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นตรีชดาเอ็กต้าบอดี้เซรั่มนะครับท่านใดมีปัญหาเรื่องของกลิ่นตัวกลิ่นเตานะส้นเท้าแตกข้อศอกดำหัวเข่าดำนะครับเพียงแค่ซองละห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับหรือถ้ายกกล่องโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับยกกล่องมีสิบซองราคาห้าร้อยเก้าสิบเราก็ลดเหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะครับวันนี้กำลังจัดโปรสวยๆนะครับรวมถึงสบู่กายาไวโซฟนะครับก็ละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับสนใจโทรศัพท์เข้ามาสั่งซื้อหรือแอดไลน์สอบถามกันได้ที่นะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด เจอกันใหม่โอกาสหน้ากับพ่ออุ้ม Football Life ครับ จวดแน่นอนครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับพากย์เสียงคู่ลิเวอร์พูลกับไลป์ซิกครับเที่ยงคืนสิบห้านาทีสวัสดีครับ